สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวเฟซทุกท่านนะครับ วันนี้มีโอกาสดีได้วิ่งออกกำลังกายนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณหกโมงนะครับหกโมง อยู่ที่หน้าโรงเรียนเชียงคานนะครับ ผมวิ่งมา จากที่พัก ก็ประมาณสองกิโลนะครับ สองกิโล บรรยากาศดีครับพ่อแม่พี่น้อง ตอนเช้าๆในรอบหลายๆปีนะครับ ที่ได้มีโอกาสได้ วิ่งออกกำลังกายนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่ง โชคดีนะครับสำหรับตัวเองนะครับสำหรับการมาอบรมในครั้งนี้ ได้มาเจอบรรยากาศที่ดี สถานที่ที่สวยงามนะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสได้วิ่งออกกำลังกายด้วยนะครับ ถ้าใครมีโอกาสได้มาเที่ยวหรือพักผ่อนก็ เชิญได้ที่เชียงคานจังหวัดเลยนะครับ สวัสดีครับ